สวัสดีครับวันนี้พามาดู รถไถ M9540 นะครับรถปี56นะครับ อุปกรณ์ใบดัน1,300นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับรถเก็บสีใหม่ทั้งคันนะครับแต่ยกเว้นตัวเครื่องนะครับ พวกเฟรมเนี่ยครับบางโคนนะครับเปลี่ยนสีให้ใหม่ทำสีนะครับยางใหม่สีเส้นนะครับ ทำสีชุดเฟรมชุดด้านหน้าแล้วก็ชุดเฟรมนะครับ แล้วก็ ทำสีชุดใบมีดนะครับใบมีดเนี่ย เปลี่ยนชุดใบมีดใหม่เป็นของ EMT นะครับ EMT นะครับผม รถเครื่องดีเกียร์ดีพร้อมใช้งานนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะครับ1,300นะครับไม่ใช่ผ่านพวนตัวนี้ นะครับ เครื่องดีไม่มีไอไม่มีดันนะครับ ขึ้นลงไม่ดี ไม่มีกระตุกนะครับหาง โอเคนะครับ ท่านไหนสนใจโทร 0935343797 นะครับดูรถได้ที่บ้านผืออุดรธานีนะครับผม เลขไมล์นะครับ 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับผม โอเค